มันอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่าจนแล้วจนรอดก็ยุ่ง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 จนไม่ได้เจออะไรจนกระทั่งโอเคเราไปทำเรื่อง wellness ไปออกงานที่ไบเทคก็เลยไปเจอแอนคุณแอนโทนีก็บอกเออที่ว่าจะมาดูมาชิมกัมพูชาก็ยังไม่ได้มาสักทีก็เลยก็เลยนัดกันจนเป็นเหตุที่วันนั้นเข้าไปเจอคุณแอนคุณคุณแอนคุณเจนถูกไหมครับคือปฐมเหตุเนี่ยมีอยู่เท่านี้เท่านี้เลย
ค่ะ
<laughs> ทีนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าจะทำตลาดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรู้จักก่อนคือผมก็ยังงงๆคือผมยอมรับผมเข้าไปว่าโอเคผมเห็นเห็ดเยอะมากซึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีเห็ดเยอะขนาดนั้นถูกไหมครับทีนี้อย่างอื่นก็โอเคแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมสะดุดใจแล้วชอบจริงๆก็โอเคผมชอบเรื่องกัมพูชาโอเคแล้วผมชอบชอบเรื่องกัมพูชาทีนี้ผมก็ต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนถูกไหมครับคือคืออันนี้มันคืออะไรมันคืออะไรยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงกันก่อนถูกไหมครับจะได้จะได้รู้ถูกว่าเป้าหมายจริงๆเป็นอะไรเพราะว่าจู่ๆจู่ๆถ้าจะมุ่งไปเลยนะจะไปที่ไหนจะไปเมืองแขกหรือจะไปที่จีนหรือจะไปที่ไหนอะไรยังไงอันเนี้ยด้วยความที่เราก็ยังไม่เคยคุยกันก็เลยบอกว่าก็เลยก็น่าจะคุยกันก่อนครับทีนี้เอ่อคุณเจนช่วยช่วยเล่าเล่าที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับไอ้คร่าวๆไอ้เห็ดเนี่ยมันมายังไงอะไรยังไงเนี่ยผมว่างงหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ คือไอตัวเห็ดตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คือถ้าถ้าอันนี้แอนเล่าประวัติของบริษัทเราให้ฟังก่อนเนาะ
อ่าคร่าวๆแบบคร่าวๆเหมือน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 กับเล่าต้องต้องต้องรู้จักกันก่อนคือวันนั้นมันเร็วมากมันเร็วมากครับ
คือเดิมที เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะคือเดิมทีเนี่ยเอ่อตัวเหตุตัวเนี้ยคือเจ้าของเจ้าของผู้ก่อตั้งอะค่ะคุณแฟรงกี้อะค่ะเขาได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งค่ะเพื่อนเพื่อนน่าจะเป็นชาวจีนคนหนึ่งได้มาก้อนหนึ่งบอกว่าเห็ดก้อนเนี้ยสามารถช่วยเอ่อคนที่เป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเกี่ยวกับโรค autoimmune ต่างๆได้เพราะว่าขณะนั้นเหมือนครอบครัวของเขาอะค่ะมีคนที่เป็นมะเร็งด้วย ทีเนี้ยก็เลยเอาเห็ดก้อนเนี้ยมาให้ว่าตัวเนี้ยสามารถช่วยได้นะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะคุณแฟรงค์เองอ่ะก็ไม่ได้ใช้เห็ดก้อนนี้เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาต้องเอามาทำอะไรยังไงทีนี้พอหลังจากนั้นนะคะคุณแฟรงค์เขาก็เลยแบบว่าเหมือนศึกษาข้อมูลบินไปศึกษาข้อมูลกับอาจารย์ต่างๆที่ที่เป็นทีมวิจัยของเราอะค่ะซึ่งเขาก็พบว่าเห็ดตัวเนี้ยคือมีฤทธิ์ทางยาค่อนข้างเยอะก็เลยเริ่มศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ออกมาซึ่งสินค้าตัวหลักของเราอะค่ะจะเป็นในกลุ่มของยาซึ่งยาเนี้ยถ้าในเรื่องของการตลาดอะค่ะจะขายค่อนข้างยากคือคนที่ขายต้องเป็นคุณหมออย่างเช่นคลินิก wellness เอ่ อโรงพยาบาลหรือว่าแบบคุณหมอเป็นคนแบบว่าแนะนำให้กับคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอพอเราเริ่มแบบว่ามีตัวยาที่แบบว่าให้คนไข้อย่างเงี้ยเขาก็เลยนำเล็งเห็นว่าเอ๊ะไอ้พวกสารสกัดเห็ดพวกเนี้ยค่ะสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเราก็เลยแตก line product ออกมาเป็นกลุ่มของเอ่อเครื่องสำอาง cosmetic ตัวแรกที่เราทำก็จะเป็นสูตร original ที่ก้อนสีน้ำตาลนะคะ ใช่ เป็นเป็นเครื่องสำอาง แล้วก็มีสูตรรังนกเอ่อมีพวก day cream night cream อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาเรื่อยๆ คือส่วนใหญ่จะเป็นเหมือน product ที่แบบเหมือนเขาชอบใช้อยู่แล้วเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าทำมาแต่จะให้มันมีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็อะไรพวกเนี้ยก็เลยใส่สารสกัดเห็ดตัวเนี้ยเข้าไปด้วย แล้วก็มีมาทำพวกกาแฟน้ำเครื่องดื่มชาหมัก ซึ่งคนก็แบบนิยมทานกันด้วยอะค่ะอืม
โอเค
ก็เลยแบบว่าเหมือนแตก line product ออกมาเรื่อย
อืม ก็คือ อาร์ แอนด์ ดี พวกผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะเนาะ
ๆใช่ค่ะซึ่งไอตัวชาหมักเนี้ยคือมองว่ามันน่าจะขายในตลาดทั่วไปได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติออกมานานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะ
ชาหมักออกมานานยัง อ่ะ ทีนี้
ก็มีชาหมักกาแฟเนี้ยคือออกมานานแล้วค่ะเป็นเป็นสูตร original ที่นานแล้วแต่ตัวที่ออกมาใหม่ก็จะมีกาแฟทุเรียนที่เพิ่มมา
ผมเคยเห็นกาแฟทุเรียนที่จีนนะแต่มัน <laughs>
คือคือเดิมทีอ่ะคือคุณเขาแบบเหมือนเขาชอบทานแบบกาแฟทุกชอบทานกาแฟอยู่แล้วแต่เหมือนตอนนั้นเหมือนมีคนที่แบบว่าทำธุรกิจร่วมกันก็คือเป็นสวนทุเรียนก็เลยแบบว่าลองเอามาทำร่วมกันเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าอยากจะทำตีตลาดในจีนแหละค่ะแต่ทีเนี้ยพอเหมือนระยะเวลาในการตีตลาดอะไรพวกเนี้ยคือก็จะมีแบรนด์อื่นแบบทำออกมาเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนเราก็จะเคลมว่าของเราอ่ะคือใช้เนื้อทุเรียนทุเรียนแบบจริงๆเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบเป็นการแต่งกลิ่น
อืม แต่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เนาะ
ทำอยู่ค่ะ
ครับผม ทีนี้ เท้าความมาเสร็จ แล้วทีนี้คุณ
เออใช่
แฟรงค์
ค่ะ
อ่าฮะ คือตอนเนี้ย เอ๊ะ สัญญาณ สัญญาณ
ทางเขาหายเอ
ฝั่งเขาหลุดใช่ไหม
ใช่เขาตั้งเหมือนเขาต่อโน้ตบุ๊กเลยพอพี่พี่ผู้ชายเมื่อกี้ลุกมันโดนอะไรสักอย่างหลุดไปเลย
ค่ะ เขาแจ้งมาแล้วค่ะ สักครู่นะคะ สายหลุดค่ะ
สอนปฏิบัติธรรม
โปรแกรมหลุด